สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนิงมาพาแซ่บมาแล้วค่ะ มาค่ะมื้อนี้มากับคุณยายสิได้เอิ้นพี่แล้วล่ะค่ะพี่น้อง <laughs> คุณยายสวยวันสวยคืนไปยายมื้อนี้ยายเพิ่นถือเลขเด้อค่ะพี่น้องมาเที่ยวหาหลานวันหยุดได้ของทะเลมาฝากไปกินเลยตำเหลาทะเล
นานๆมาก็สิเบอะบะแหน่เด้อจ้าเด้อ บ่ว่ากันเด้อ
<laughs> เบอะบะบ่เป็นหยังหลานแห่งหัว ยายเพิ่นว่าอยากกินตำเหลาทะเลเนาะเอาเลยค่ะยาย
เอาเลยเนาะ จวดจาดเลยเรา
เพิ่น หนูสิเอามือเลยได้ เห็นหลานกินคืออยากเพิ่นว่าเป็นหยังจังเอิ้นยายเป็นนับถือกันเด้อค่ะพี่น้องที่จริงยายเพิ่นก็บ่ได้เฒ่าปานนั้นดอกค่ะ <laughs>
แซ่บหลาน
แซ่บบ่
แซ่บ สมอยากอยู่ดอก
เสียงเก่าเจ้าประจำ เห็นยายมาบัดใดพี่เพิ่นก็ถามหาเด้คันยายหายไป <laughs>
ช่วงนี้งานเร่งบ่ค่อยได้หยุดจ้ะ
แต่แตะก่อนนี่มีเฮ็ดงานนำกันเนาะค่ะ ก็เอิ้นกันยายยายสิเนาะ <laughs> แบบเอิ้นง่ายน่ะนะคะ ยายหลาน ติดกันมาเลยก็ เวลาคนอื่นเห็นก็สิว่าเอายายบ่เฒ่าคือเอิ้นยาย
อยากย้ายละพอละ
<laughs>
แซ่บ แซ่บสมอยากอยู่ดอกหลาน
จ้ากินได้กินได้หลาย
ทั้งปลาหมึกทั้งหอยแครงโอ้อันนี้คือเป็นเส้นเนี่ยเนาะจะบ่ได้ใส่มือติ
นุ่มหลด <laughs> หนวดเพิ่น
มือเลยเนาะ
จ้า นี่เบิ่งหนวดนี่เอามือหลด <laughs>
ลูกทุ่งลูกทุ่งเลย
ผักขานี่เข้ากันเนาะจ้ะยาย
แม่น
กินกับส้มตำ ขาดผักบุ้งเนาะ ช่วงนี้ผักบุ้งน้ำมันขึ้นเนาะค่ะ ไม่ได้เก็บ
ฟ้าวกินเด้อสายจวดมาแล้ว
<laughs> จังน้อยมาบิดคันเร่งอยู่ไกลๆเด้
ผักเพิ่นก็กรอบหวานปลูกเอง
สดๆทุกมื้อ เผ็ดบ่
บ่พอดี
บ่ดี ทานบางไงได้ค่ะ
ปลาหมึกก็นุ่มดีเนาะ
จ้า ลวกแป๊บเดียวจ้ะยาย <laughs> ผ่ายายหยมนะ แบบมือ
หานิ้วว่าเลยเนาะ กินแบบนี้แล้วมันก็แซ่บ มือแน่ซ้อนแน่
หานิ้ว หานิ้วว่าเลยยายบ่ บ่พันว่ากันเนาะ
จ้าบ่ได้สายจวดมาแล้ว
<laughs> ก้อยปลาหมึก ชาบ่ได้เด้เพิ่นอุ้มถาดเฮาแล่นเด้
ธรรมดามันก็ออกหากินคือกันนะ
หน้ามันนี่บักม่วงสุกนำเนาะจ้ะ ปัดสิว่าเอาถาดไปใส่เอากลับมาก่อน <laughs> กินไปกินมาเผ็ดอยู่เด้อเนาะ
มันก็เป็นสิ่งที่มีชีวิตก็ออกหากินคือกันครับนั่นนะ
คนผัดบ่มักเนาะ
บ่มักกะสิเฮ็ดจั่งใดมันได้มาร่วมโลกเราแล้ว
<laughs> หึ สิกินน้ำบ่ กินโลด กินได้
ที่จริงต้อง ซ้ายกับซ้ายเนาะ
จ้ะ ยายกับสายมันบ่ แต่ว่าเวลายามกินคือจะเป็นเครื่องๆเด้อ
จั่งซี้ล่ะซ้ายกับซ้ายมาพ้อกัน ขนาดซ้ายคือกันเราได้มาพ้อกัน เห็นเพิ่นกินยามใดก็หิวตามเพิ่นจั่งว่าอยาก ได้กินแล้วก็แซ่บอีหลีพี่น้อง มีหอยแครงน้อยปลาหมึกน้อยเนาะ
จ้า บางมื้อแม่เพิ่นว่า อยากมานั่งกินนำอยากให้มาอีหลีเด้อจ้ายายอยากให้มาเดี๋ยวอยากให้ได้มานั่งกินคือยายเนาะค่ะ
มีโอกาสก็มาเด้อจ้า
<laughs> มื้อใดมาชวนยายมานำเนาะ
อืม
<laughs>
แซ่บอีหลี
ได้มีโอกาสผ่านมาทางสระบุรีเด้อค่ะพี่น้องแวะมากินข้าวนำหนิงก่อนจังเมื่อ
ราชบุรีตอนนี้บักม่วงกำลังหลายเนาะ ม่วงสุก
จ้า ม่วงสุกหมักปางสุกเนาะจ้ะ
จ้ะ
จ้า นี่จ้ะยายปลาหมึกนี่มันจังบ่หยาบ หอยอยากหยาบแน่แม่นบ่
พออยู่
ถนัดบ่
นะ ผักก็หวานดี
บิดคันเร่งแวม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 มา เสยปัด อันนี้สิ้นเกรงใจเด้เนี่ย พากันเคลียร์ลงไปลงมาอยู่นะ
แบ่งกัน ห่วยตอนเกรงใจบ่นี่
นี่จะย่ายนี่บ่เหนียว เอาเลย หนุ่มดีอยู่เด้ เดี๋ยวฟ้าวมาทีเดียวแล้ว เอายายอิ่มยัง สดใส <laughs>
ปลาหมึกมันนิ่มดีเนาะ
จ้า
ว่ามันสิเหนียวบ่เหนียว
มันเหนียว อายเพิ่นว่า
แซ่บชมยาก
<laughs> อายเพิ่นว่า น้องนิ้งเป็นลูกศิษย์สู้ศกบ่ <laughs> บ่แล้วบ่
แบ่งกัน
แบ่งกันมา
ข้าวโพดใส่น้ำเข้ากันเนาะ
จ้าหวาน โอ้ คักบ่บัดนี้
อย่าว่ากันเด้อจ้านี่สายจวดเด้นี่ฟ้าว
<laughs> บางมื้อเอ่ยเพิ่นว่าน้องนิ้งกินซ่าๆเนี่ยคือจังฟ้าวนี่แหม <laughs> บางเทื่อเฮาติดเนาะจ้ายายเฮ็ดงานน่ะแข่งกับเวลา
แม่น
นี่จ้ายายข้าวโพดน่ะ นี่เอาแม่
เอา
บ่เอาบ่นี่ เอา นี่อีกคำนึง <laughs> กินเฮ็ดงานแข่งกับเวลาบางทีเบรกครึ่งชั่วโมงสิเนาะจ้ายาย
แม่น
มันชินน่ะนะค่ะพี่น้อง ชินแล้วบัดนี้กินกับฟ้าวมันอยู่นี่เฮาว่าเฮาซาลงอยู่แต่ว่าผู้เบิ่งอาจจะแบบคือฟ้าวแท้นะ
เฮ็ดงานก็พาเที่ยงเนาะค่ะก็ต้องรีบ ก็เลยสิ้น
แบบแข่งกับเวลาตลอดเนาะ
แซ่บหลาย
แบบหลาย แซ่บบ่จ้ายาย
แซ่บ
แซ่บการันตีจากคุณยายมากินน้ำหลายเทื่อแล้วเด้อค่ะพี่น้อง
เห็นเพิ่นกินยามใดก็อยากเอ้ามื้อใดหยุดนั่นล่ะสิไปกินก่อนซั้นดอกว่า
จ้ามื้อใดบ่มาเพิ่นก็พี่ๆเพิ่นก็ถามหาเด้คิดฮอดเพิ่นยังบอกว่าคุณยายกินน่าอร่อยพาคุณยายเปิดช่องเลยบ่แน่เด้เนาะค่ะบางมื้อใดมื้อนึงอาจจะได้เห็นคุณยายอยู่หน้าช่องเด้อค่ะพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่คิดฮอดงานมันบ่ได้หยุดจ้ะ
<laughs> เดี๋ยวมื้อหน้าจั่งมาใหม่เนาะ
จ้า
จ้ามื้อนี้หนิงก็ได้เป็นตำเหลาทะเลเนาะค่ะพี่น้องมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าแซ่บๆไปนำหนิงกับคุณยายต้องฟ้าวไปเด้อค่ะพุ่นน่ะเพิ่นมาแล้วเด้อนี่เพิ่นสิหอบถาดหนิงแล่นเด้ <laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้หนิงก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะหนิงก็ขอขอบคุณกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เนาะค่ะเป็นกำลังใจให้หนิงได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไป